ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็ สวัสดีตอนเช้านะคะ ก็ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ คือ ก็ไม่ได้สบายอะไรหรอก ก็ เสียงมันแหบๆนิดนึงนะ แล้ววันนี้ก็กลับมาเล่นเกม Minecraft กันอีกแล้ว ค่ะ ก็เปลี่ยนตัว หน่อยแป๊บนึง มันตัวเราหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ครั้งแล้วนะ โอ้ใช่ 44 ครั้ง โอ้ถ้าเขาไม่ได้ส่งฉันไปอาบูดาบีอะแล้วถ้าเขาส่งฉันไป ที่ที่แย่
ตัวเราหายอ่ะนะ
อย่าทำแบบนี้กาฟิลไม่ว่านายคิดอะไรอยู่หยุดเถอะ
นี่ก็ใช้ตัวเดิมนี่แหละ
อัลฟาเซนทอรี่เหรอนายจะส่งฉันไปกับจรวด
คือเราสร้างบ้านเสร็จแล้วนะคะ
ไม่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 ฉันเป็นแมวที่น่ารักที่สุดในโลกแล้วก็อยากอยู่บนโลกใบนี้
ตอนนี้มืดแล้วเหรอคะ ซึ่งอันนี้นะคะเราก็ ไปเจอกล่องแบบนี้มาเหมือนของพี่ขวัญนะคะ เป็นกล่อง อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผิด ขออภัย เอาไปมันไปเก็บ นี่นะคะเราก็สร้างบ้านเสร็จแล้วก็ตกแต่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรานอนนะคะเราเช้าเราจะให้ดูบ้านกันนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เกมอะไรเนี่ย The Sims หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ <laughs> น่ารักเนอะ ว้าว โอเคค่ะเริ่มเล่นกันเลย รอแป๊บนะคะถ้า มีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษ ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าใครถามเราแล้วเราเกิดพูดขึ้นไปก็ต้องขอโทษ ก็ นะคะวันนี้นะคะเราจะมาทำสวนสนุกกันเริ่มจากรางรถไฟกันก่อนเลยนะคะ รางรถไฟเสร็จนะคะก็ เป็นสวนน้ำพอสวนน้ำเสร็จก็จะเป็น บ้านผีสิงเราไม่ทำนะคะเพราะว่า ไม่มีอะไรให้ตกแต่งนะกลัวจะกลัวอะไรแบบนี้ ไม่ทำบ้านผีสิงนะคะ ไม่มีอะไรตกแต่งน่ากลัวน่ากลัวเลย คือเก็บสิ่งของ สิ่งของแบบนี้เลย สิ่งของก็เก็บไปในอันนี้ เอา เดี๋ยวนะคะ คือ กล่
กาฟิล
องแบบเนี้ย
ฉันเป็นกังวลมากว่าเครื่องมือของนายใช้ทำอะไร
กล่องอันเนี้ยไม่น่าให้เก็บสิ่งของนะมันจะงงสับสนไปประมาณนั้น
ฉันเป็นห่วงสุขภาพนายนะแล้วก็คิดว่า นายคงไม่ต้องลดน้ำหนักแล้วล่ะ
คือมันเก็บได้น้อยอ่ะเอากล่องธรรมดาดีกว่า
นายก็คงคิดแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหมล่ะฮะ
เราข้างบนเอากล่องแบบนั้น
เอาล่ะ
นะคะ
ได้ยินที่ฉันพูดไหมล่ะน้องจ้า ฉันไม่เคยคิดอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะ
อะไรกัน อยากรู้ว่าเครื่องมือของฉันใช้ทำอะไรอย่างนั้นเหรอ
รอแป๊บนึงนะคะทุกคนถ้าอยากให้กด stop เอ้ย
เครื่องมือนี้ก็เหมือนกับเรื่องอื่นที่ฉันทำมาตลอดทั้งวันนั่นแหละไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ให้คอมเมนต์มาใต้ล่างเลยนะคะ ว่าอยากให้ทำอะไร
เนี่ยรู้ไหมฉันคงต้องชอบวันจันทร์บ้างแล้วล่ะ
คอมเมนต์มาเลยว่าอยากให้ทำอะไรนะคะ หลังจากที่สร้างสวนสนุกเสร็จแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยว่า อยากให้สร้างอะไรประมาณนั้น ค่ะ ถ้าคลิปยาวเกินไปหรือคลิปสั้นเกินไปก็ต้อง ขอโทษด้วยนะคะ เวลาเนี้ยเป็นเวลาเช้าแล้วเพิ่งแบบ แปรงฟันอะไรประมาณนั้น
Water สูตรใหม่ เช็ดเมคอัพหมดจดกว่าที่เคย พร้อมผสานออกซิเจน
เก็บมั่วๆซั่วๆไป
เพื่อสะอาดใส
อ้าว ลืมเลย
ชุ่มชื้น
เอาดาบมาอันหนึ่ง
Micellar Water
ดาบหนึ่ง
เคยเห็นเมนูแบบนี้ไหมล่ะ
แล้วก็ ไฟ
แล้วแบบนี้ล่ะ
แล้วก็เก็บ
ดี
ไฟเป็นสิ่งของ
ดูเป็นอาหารที่พิลึกใช่ไหม
ไฟเป็นสิ่งของนะคะที่ต้องใช้
ส่วนเจ้าเด็กนี่ไม่บอกก็รู้
ประมาณนี้โอ๊ย
และกินทุกอย่าง
จะปักทำไม
ชิมเมนู
แต่ว่าตรงนี้นะคะจะ ทำโต๊ะกินข้าวอะไรประมาณนั้น เริ่มทำกันเลยค่ะ
ทาง
โต๊ะกินข้าวนะคะ ใช้
ที่ล้ำเลิศ
สีม่วง ก็สีฟ้า ก็ไม้นะคะ ไม้ สีอะไรเดียว สีส้มละกัน แล้วก็เก้าอี้สีส้มนะคะ ชอบมากสีส้ม เดี๋ยวนะ ลืมไม้ไปได้ยังไง
มาร่วมตะลุยโลกแห่งเวทมนต์ ในการผจญภัยของเหล่าโพนี่ ที่ไม่มีทางสิ้นสุดลงง่าย
ไม้อยู่ไหน ประมาณนี้นะ
ๆดินแดนที่เต็มไปด้วยบทพิสูจน์ของความ
แล้วก็
และมิตรภาพที่แข็งแกร่งของพวกเขา ใน My Little Pony Friendship is Magic จันทร์ถึงศุกร์ 8 โมงเช้า
ตรงไหนเป็นที่ทานข้าวดี ตรงนี้ดีกว่านะ
ทางบูม
ประมาณนี้นะคะ ก็สีม่วง ฟ้า
วิทยาศาสตร์ที่แสนยาก
สองที่นั่งพอไหม น่าจะพอสองที่นั่ง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ จะเป็นพวกเคาน์เตอร์ขายของอะไรประมาณนั้น
ของเด็กช่างคิด Science Lab แลบของเด็กช่างคิด พบกันทุกวันพฤหัส 5 โมงเย็น ทางบูม
เคาน์เตอร์ขายของ จะใช้ ข้างล่างยังตกแต่งไม่เสร็จเลย ก็จะใช้เคาน์เตอร์ขายของ ไม่ใช่เคาน์เตอร์ขายของ เคาน์เตอร์ทำอาหารอะไรแบบนี้นะคะก็เลยใช้ เนี่ยบอกอันนี้นะคะ ก็ เครื่องประดับตกแต่งอะไรประมาณนั้น ดอกไม้ โอเคนะคะ ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรอะ อะไรนะ เตาเผานั่นแหละ ประมาณนี้นะคะ เราก็ไปเริ่มตกแต่งกันเลย คือมันเปลี่ยนไปหมดเลยอะทั้งบล็อกไม้บล็อกกระจกอะไรประมาณนี้ แล้วมันมี Ender Pearl เพิ่มมาด้วย Ender Pearl เนี่ยค่ะ Ender Pearl แล้วก็มีกล่องแบบนี้เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งนะ เห็นปะ
ที่จะตะลุยไปกับพวกเขา เหล่าชาวแก๊งนักสืบ
มันมีเรื่องสตาร์อะไรประมาณนั้น
กับดักก็อันตรายยิ่งขึ้นไปอีก มีอุปกรณ์ไฮเทคให้ใช้งาน
ก็
ทั้งหมดก็เพื่อจุดหมายเดียว
เพิ่มนะคะ
นั่นก็คือขุมทรัพย์ที่น่าตื่นตา
ยาวประมาณไหนดีคะทุกคน
สวีดูกับบริษัทส่วนหินจำกัด วันนี้ สองทุ่มครึ่ง
ประมาณนี้ดีกว่าไหม ประมาณ นี้ วาย โต เดี๋ยวนะ แล้วก็ เราจะไม่เปลี่ยนพื้นนะ แล้วก็ใช้ ประตูฮู
สัตว์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของที่นี่เป็นที่รู้จักว่าซาบาดู มันมีเพื่อนคนหนึ่งแล้วเป็นเพื่อนที่รักกันมากด้วย แล้วว่ามีซาบาดูอยู่จริงๆนั่นเหรอ แต่ลุงก็ไม่เจอเขาอีกเลย คุณบอกว่าได้ยินว่าซาบาดู อาจจะจับมนุษย์ที่หนีออกมาไม่ทันเอาไว้ในถ้ำของมันอย่างนั้นเหรอครับ แปลว่ามีโอกาสที่แลแมนจะไม่ตายแล้วอาจถูกปีศาจตัวนั้น จับตัวเอาไว้อะ
เตาเผาหรือเปล่า เตาเผานะคะ แล้วก็เครื่องประดับตกแต่ง
ไม่อยากเชื่อเลยแลแมนหายตัวไปตั้งหลายปีทุกคนคิดว่าเขาตายไปแล้วแน่ๆตอนนี้ปีศาจที่อยู่ในคลังนิสสัน
ลืมเก็บชุดไว้เลย
เขาสูงและดูดีกว่านายอีกด้วย ที่ฉันทำไง ลุงแอปเปิ้ลเปลือกเลยนะครับ มะนาวแป้งมาแล้วนะฮะตอนนี้เราเป็นมะนาวแป้งลูกใหญ่ๆนะ 2 กิโล 60 บาท มีรสมีอะไรให้หวานๆนะครับ 3 กิโล 100
เราจะออกไปให้ดูบ้านเรานั่นเอง เริ่มจากตรงนี้เลยแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะตกแต่งเป็นแบบเหมือนโรงพยาบาลอะไรประมาณนั้น แต่ว่า
นี่นะเป็นประวัติศาสตร์เลยนะ
เราก็ตกแต่งไว้มั่วซั่วนะคะเพราะว่าไม่มีรูปอะไรให้ตกแต่งแล้ว
พอเขา ตายอีกด้วยสถานการณ์แบบนี้มีอย่างเดียวที่ต้องทำ
นี่แค่รูปหัวใจแล้ว นี่นะคะก็จะเป็นสะพานข้ามมา
ไปเห็ดซุป
ฝั่งนี้นั่นเอง
เออโอ้นั่นมันปิดหน้าหันเลย
แล้วฝั่งนี้เราทำเป็นสวนสนุก
พวกเขา
นะคะ
เป็นคืนกันไป
เดี๋ยวเราขอเคลียร์พื้นที่นิดนึง
แต่อย่างน้อยฉันก็สบายใจได้ว่าไม่มีเด็กแฝดนั่นมาจับฉันแต่งตัวประหลาดประหลาดแน่
ไม่เอาดีกว่า
ตัดสินใจนะ
ไม่ทำสวนสนุก
เชิญตามสบายเลย
ทำอะไรดีอะ เพราะว่าถ้าทำสวนสนุกอะ มันต้องใช้วิธีการหลายอย่างด้วย
มันอาจจะน่ารำคาญแต่พวกเธอพูดถูก
เราจะทำฝั่งนี้นะคะ
ดีมากเลยอ่ะ
เป็นสระว่ายน้ำแล้วก็ที่เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่อะไรประมาณนั้น
แล้วเขาจะหอนให้ครบ14 ชั่วโมงได้ยังไงถ้าเขาเอาแต่หอนทั้งคืนแบบนั้นนะ
เราจะ เปิดเสียงเบาๆนะคะ
เฮ้ยนี่พวกนี่ฉันรู้ว่านายคิดถึงไลน์แมนแต่
ก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้คลิปหน้าก็
ช่วยเบาหน่อยได้ไหม
มาถ่ายกันต่อเนาะบ๊ายบาย